เอาว่าอ่างเริ่ม
โลสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยเด้อวันนี้น้องหลากับสิพาพี่น้องขี่รถเลาะบ้านว่าซั่น วันนี้น้องหลาสิพาพี่น้องอ่า ขี่รถไปตลาดเนาะวันนี้น้องหลากับสิพาพี่น้อง ไปหยิบสิ้นเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นก็มีงานดองอยู่ บ้านน้องหลาเนาะอ่างานดองก็เป็นงานดองแบบว่าพี่น้องหั้นนะพี่น้องมื้ออื่นก็น้องหลาก็เลยแบบบ่มีสิ้นหั้นนะก็เลยว่าสิพาพี่น้อง ไปหยิบสิ้นเนาะพี่น้องแล้วก็สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่แถวบ้านน้องหลาคือเก่าพี่น้องอันนี้ก็เป็นเส้นทางเฮาสิไปตลาดเนาะไปกับน้องสาวแล้วก็หลานคือเก่า แล้วก็ว่าสิพาพี่น้องแวะไปตัดผมให้หลานชายนำเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิพาพี่น้องไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า นี่ตะเวนไก่ตกดินคือแบบสวยแฮงจ้างามบ่พี่น้อง อันนี้คือเส้นทางที่เฮาสิไปตลาดเนาะ บรรยากาศอยู่บ้านน้องหลาก็ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง แบบว่าซุมื้อนี้นี่แบบว่าเขาจูดไร่เนาะมันก็เลยแบบมีควัน เฮ็ดให้มีมลพิษว่าซั่น <laughs> พาเบิ่งดอกคูณดอกคูณกำลังเบ่งบานจ้าสวยงามแฮง เส้นทางไปตลาดเนาะอันนี้เป็นเส้นทางหลวงอ้างัวแลนงัวแลนซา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  โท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  ดูสิ อยู่บ้านนอกเฮาก็สิเจอปัญหาแบบนี้พี่น้องจักหัวจักหัวอึกตึกกระทึกนึกเนาะ โอ้ยแล่นซาซาเด้อ นี่เส้นทางที่เราสิไปตลาดพี่น้องสิพาพี่น้องไปหยิบสิ้นแล้วก็พาพี่น้องแวะไป ตัดผมร้านชายนำเนาะอยู่ร้านเสริมสวยของคนเวียดนาม ว่าซั่นนี่ ค่ำแล้วเขาก็ปองงัวปองควาย ฮอดตลาดพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อหวยออกเนาะเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องมาซื้อเลขว่าซั่น เขาเริ่มขายเลขแล้ว มาเห็นบรรยากาศแบบเดิมๆบรรยากาศยามแลงอยู่ตลาดก็ประมาณนี้พี่น้อง นี่ อันนี้คือตลาดค่ะ ลูกซอนไผ่ เป็นหลักเมืองของเมืองซานไซว่าซั่น <laughs> เป็นหลักเมือง นี่เด้ไปเลย เป็นหลักเมืองของเมืองซานไซเนาะมาฮอดพี่ต้องเจอกับลูกซอดไฟจังมาฮอดเมืองซานไซจ้า เราก็ต้องซิ่งขนาดเลยต้องข้ามห้วยความหอก ข้ามหัวน้ำปลาแล้วหนึ่งไปหยิบสินไปผาคลองเลยพี่น้อง นี่ บรรยากาศคือแบบดีแห้งเนาะบรรยากาศยามแลง อยากได้สิมาพอกับตะเวนไก่ตกดินจังสีแบบบรรยากาศคือแบบโอ้โหสุดยอด <laughs> มาตัดผมให้หลาน อยากเท่เลย
ไวละ
<laughs> ตัดปล่อยหลัง
พอดังบ่
<laughs> จากหน้าที่ไว้หมอนี่ก็ได้นั่ง
ขายรับ
<laughs> รอเว้ย
มันยังรอเนาะ
<laughs>
ทำไมเนาะ
ตัดผมรับยังแม่รับยังแม่เจ้าเล่ม <laughs> ส่งผมปล่อยหลังมาสั้น <laughs> ผลออกมาไม่รู้เป็นยังไง
เวลานี้
เดี๋ยวติดตามต่อไป <laughs> ไงไง
เรเตร้อนยอมชอบ
ตามซีตามจอก คนตามันงามขนาด
เป็นผู้หญิง
งามมายิ่งงามแม่นางโกนจุกกลึบ นะฮะ เรื่องยังไงยังนังเปิกแมน เบอร์สี่สิบหกเลย เชื่อให้เออ
หล่อใด
จักขวมไม่ได้ในปกติโอ้ปกติห้องเด็กน้อยห้องวากวาก มาเปลี่ยนเบื้องปะ
แต่ตอนนี้ก็
อ่ะจัดจัดไป
ยอมก็ตันใจยิงเชียวว่า
เก่ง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 
แต่แค่ประเด็นเปิงเอาด้วยเงิน
ปล่อยลังแหลมๆบ่
เออ
ตัดทรงปล่อยหลัง หน้าแบนมาก ผลออกมา เราจะแม่ก่อน เดี๋ยวกึ่งคือก่อนไหมฮะ
ยังแม่ยังแม่ก็
ไอ้ช่างเปียกเอาสิ
จนจะเนี่ย
บ่เจคือกังกังก็โจเรา
ตรงกัดตูนนะ
<laughs>
ซื่อๆลูกซื่อๆโดย ปะทรงมัน
เรียบร้อย
ปะทรงมัน
ส่งปล่อยหลัง คนได้หับคือ <laughs> อ้าวรอแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เรา
ดี
แฮกกะร้อนแต่นากันนี่
อืม
แต่ยิงแรง
อ้าวรอเลยเว้ย
มาให้กันมาให้
พอลำเนี้ยแล้วก็
รอดูเด็ก
<laughs> รอแล้ว
เด็ดเต
สิบพัน
สองสี่หกพันเนาะ ใส่เลขเก้า
เอาเองไหม
อันนี้คือเลขใหม่ คนที่รวยแบบมันต้องมี
มันต้องมีวันใดวันหนึ่ง
ตามนี้เซียว เลขหกโต หกพันเด้อ
แน่นอนอยู่แล้วใส่ดี
นี่คนที่รวยมันต้องได้ เสี่ยว น้องรวย
กะซะ สองพันนี่เออ
เลขเด็ดเลขเด็ด
บ่ซะอ๋อ จัดไป
เลขเด็ดซื้อบ่หลายก็ถูกว่าซั่น <laughs> ไปอยากรวยเอาตามนี้ สรุปคลิปของเฮาวันนี้ก็คือ พาพี่น้องไปตัดผมใหม่ให้หลานชายแล้วก็พาพี่น้องไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำกันเนาะถือว่ามื้อนี้ก็ มาฟังว่าน้องหลาสิเป็นเศรษฐีในมื้อนี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเซาก็พาหลานชายไปตัดผมเลยก็ เขาตัดผมหันผมผู้ชายแบบคนน้อยๆสิเขาก็เอายี่สิบบาทเลยพี่น้องเพราะว่าเงินลาวเฮาก็ สิบพัน กีบเนาะเงินไทยก็ประมาณอยู่ยี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็น้องหลาก็ไปเสี่ยงโชคนำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปลุ้นนำกันเด้อมื้อนี้ว่าสิเป็นจังไดถ้าน้องหลาเป็นเศรษฐีใหม่ก็ <coughs> มากินหมูกระทะกันเลย <laughs> โอเคกันเลยมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหลาด้วยกัน เข้ามาเป็นสมาชิกในช่อง YouTube หล้าสาวอัตตะปือจ้าพี่น้องวันนี้ขอตัวส่ำนี้จ้าบ๊ายบาย